Båt from.
อันนี้ city เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
Båt from her. It was wrong. It was Same, Norwegian flag and samisk.
สเมกคืออะไร
Samisk, the people who keep reindeer.
อ๋อ อ๋อพี่น้องอันติ๋มก็จะอธิบายเนาะพี่น้องอันนี้อันธงชาตินอร์เวย์
Yeah.
อันนี้อีกสีมีสีฟ้าสีแดงนี่ก็คือคนที่มีกวางแม่นบ่
Yeah, people.
อ่า
Same.
อ่า
Sápmi.
ซาแม อ่าที่ว่าธงชาติของเจ้าของที่ว่าเพิ่นมีฟาร์มกวางนะพี่น้องจะมีกวางมีเจ้าของกับกวางภูเขาจังซี่นะพี่น้องจ๋า จิมก็ฟังจากพ่อใหญ่มาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็จะบอกภาษานอร์เวย์ว่าความไหม ภาษาบ้านเฮาก็คือเจ้าของกวางจังซี่นะพี่น้อง โอ้ยจิมก็อันเรียบเรียงก็จะบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ อันหูอื้อนำเด้อพี่น้องมันโค้งหลายแหม จากพี่น้อง มาฮอดหมองที่เอารถขึ้นเรือข้ามฟากเลยพี่น้องเพราะว่าบ่มีถนนไปเลยพี่น้องจ้า
Yes.
ไม่มีถนนไปก็ต้องเอาเรือเพราะว่าเอารถขึ้นเรือนี่จ้ะพี่น้องจ้า
Here, I see a boat here coming.
พี่น้อง เรือลำใหญ่เด้อเจ้าเรือจ้าเด้อ
Jeg så han var ute her òg, ja.
พี่น้องถนนเพิ่นก็เฮ็ดใหม่นำพี่น้องจ้า เทื่อแรกเลยจ้ะเด้อ ที่ติ๋มมาหม่องนี่พี่น้องเบิ่ง เรือนะจ๊ะ เดี๋ยวติ๋มจะพาไปเอา ติดอ่างพร้อมพี่น้องจ้า อันลำนั่นบ่ได้เอาลงจ้ะพี่น้องเพราะว่าจะไปอีกเกาะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัน กะจิมาอีกลำที่จะเทียบเขาฟังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจิมจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อว่าตอนที่เอารถลงไปในเรือเป็นจังไงจังซี่นะพี่น้องจ้า แต่หมองนี่เพิ่นนั่น เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะสถานที่เพิ่นปรับปรุงใหม่จังซี่นะพี่น้องคิดว่านะแต่กะเทื่อแรกที่จิมมาได้จ้ะเด้อพี่น้องจ้า ทุกคนก็อาจจะสับสนน้ำติ๋มขนาดติ๋มเบาติ๋มกับน้ำสับสนเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อจ้ะเด้อ
There's the boat there.
ไหน อันนี้รถใหญ่คันนี้ก็สิลงเรือคือกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นลากอีหยัง เพิ่นลากเหล็กพี่น้อง ไป หาเบิ่งอันตอนนั้นรถลงเรือเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เรือมาไกลแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะ ลำใหญ่บ่จ้ะพี่น้อง หนาวหนาวเลยจ้ะ เบิ่ง เพราะว่าเอารถลงเรือก็คือบ่มีถนนให้ไปเลยพี่น้องจ้า ใช้วิธีนี้อย่างเดียวพี่น้องนอร์เวย์จ้ะ เพิ่นก็สิหันตูดเข้ามาท่าเรือเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หลายคันเลยเด้อจ้ะสิมาจอดท่า พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวในทะเลอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นอีก ไปอีกเกาะหนึ่งเลยจ้ะเด้อ นี่เนาะรถมาตามกันมาติดๆจ้ะพี่น้อง พาเที่ยวอีดีจ้ะพี่น้อง คนละลำพี่น้องจ้ะ คนละลำพี่น้อง นี่ เบิ่งพี่น้อง จากอีกเกาะหนึ่งเพิ่นก็จะให้ รถไว้ในเรือนะคะเขามาก่อนหรือเปล่า จิมก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะจิมเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเสียงน้ำคือสิเลิกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แปลกตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ลำนี้คือสิใหม่พี่น้อง ตัวนี้ตัวที่ธงชาติตัวที่พี่น้อง แม่พี่น้องจ๋า อันนี้หันตูดมาแล้ว อันตอนก่อนจิเว้าผิดก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ พี่น้อง โอเคเนาะจ้ะเนาะจิมจะกลับไปรถจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเพิ่นจะเริ่มทยอยให้รถขึ้นเรือ <laughs> ติ๋มก็ได้เนาะ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ มั่วตัวตลอดเลยพี่น้องอุ้ยลำนี่งามพี่น้องเบิ่ง เทิงงามเทิงใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกเกาะหนึ่งตั้งน้ำติ๋มเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้อง มีทั้งรถเก๋งรถคันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะลงจากเรือมาพี่น้องจ๋า ติ๋มกับรถหลายๆคัน เพิ่นก็จะลอกขึ้นจังสีนะพี่น้องนี่มีรถบรรทุกจังสีน้ำพี่น้องจ๋า เนี่ยพี่น้อง มีรถบรรทุกเนี่ย คันใหญ่ๆน้ำก็คือสิเลิกเนาะพี่น้องเนาะขนาดรถคันใหญ่โมโหว่ากี่ตันเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่ามีแต่คันหนึ่งคันเดียวจังสีนะพี่น้อง เบิ่งคันทั้งหน้าจิมนี่กับอัน อีหยังก็ลากเด็กอีกต่างหากพี่น้องจ๋า12 ล้อผู้นี้นี่
You speak to me.
จ้ะพี่น้อง อันนี้มีนายท่าเรือเนาะพี่น้องเนาะ จะเช็ค รถใหญ่ไปแล้ว
Hey.
โอเค พี่น้องเพิ่นท่านสมัยแต่ก่อนนี่ก็บ่แม่นจังสี่เนาะจ้ะเนาะหลายปีที่ผ่านมาติมมาเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้อง ให้พี่น้อง ลำนี้บ่ใหญ่ทอดอันลำที่จอดเทียบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติ๋มจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายวิวในทะเลให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ รถเก๋งคันที่พี่น้อง มีแต่คันใหญ่ๆพี่น้องฟังทั้งผลได้จ้ะเด้อ ไปขึ้นไปเบื้องด้านบนพี่
สนุกเนาะ
สนุกเนาะใช่ไหมอยู่ในเรือเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
สนุกไหมครับ
นี่พี่น้อง พอที่ขึ้น อันลำนี้ขึ้นไปทั้งเทิงบ่ได้พี่น้องจ้ะเพิ่นให้นั่งอยู่อัน ที่ก็โอเคอยู่พี่น้อง เปิดพี่น้องแกให้เบิ่งรอบๆ นี่พี่น้อง พาเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ